ก็พาะว่ามนุษย so ์เฮ่าทั้งหลายนี่แหละบ่พากันประพฤติตามศีลธรรมจริยธรรมคุณธรรมและอริยธรรมนี่โลกเดียวนี้มันจึงวุ่นวายคนทั้งหลายจึงพากันสิ่งดีสิ่งเด่นฆ่ากันญาติแย่งกันและทำหายซึ่งกันและกันบ่มีความละอายต่อบาปบ่มีความยานกลัวต่อบาปเพราะขาดศีลธรรมจริยธรรมคุณธรรมและอริยธรรมในยุคใดก็ตามคนทั้งหลายพากันมาประพฤติตามศีลธรรม จริยธรรมคุณธรรมและอริยธรรมนี้ในยุคนั้นมนุษย์ทั้งหลายบ่มีการสิ่งดีสิ่งเด่นบ่มีการฆ่าฟันแทงซึ่งกันละกันบ่มีศึกสงครามต่อกันบ่มีการแม้แต่จะคิดทำหายส่งกันละกันนี่ก็ย,ออย้อนยังย้อนว่าทุกคนนั้นมีธรรมปฏิบัติตามธรรมเจริญตามธรรมฉะนั้นศีลธรรมจริยธรรมคุณธรรมและอริยธรรมนั้นจึงสำคัญต่อมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาแล้วในสังสารวัตนี้ ก็ขอเจริญสินเจริญพรทางออกตัณยมทั้งหลายยินดีตารหับคาสูสง่งธรรมะก่อนนอนมันนี้ก็ได้มาพอกันอีกครั้งเนาะที่อาตมาก็จะได้นำลักธรรมมากาสูพังเขาทั้งหลายได้สำับฟังว่าด้วยลักธรรมที่เอิ่นว่าสิ้นธรรมจริยธรรมคุณธรรมและอริยธรรมนั้นเป็นอย่างใดสำนี้เขาทั้งหลายก็เคยได้ยินได้ฟังอย่างแน่นอนและเขาก็ทั้งหลายก็คุ้นเคยกันสันวันี้อาตมาก็จึงจะนำข้อมายในจุดนี้ เพื่อมากล่าวให้กระจ่างแจง้งแก่พวกเราทั้งหลายว่าศิลธรรมนั้นเป็นอย่างนดเป็นอย่างจริงเอื่นว่าศิลธรรมแล้วจริยธรรมนั้นคืออันใดเป็นอย่างจริงเอื่นว่าจริยธรรมแล้วคุณธรรมที่ควรเฮาควรมีนั้นต้องปฏิบัติแบบใดและอริยธรรมนั้นคือธรรมของปริญเจ้าทั้งหลายนั้นต้องปฏิบัติแบบใดจึงจะเอื่นคาว่าอริยธรรมนั้นสังน,นั้นพระธรมากา็จะนําจุดนี้มากล่าวสูพ่พวกาทั้งหลายได้สาหรับฟังเพื่อความกระจ่างแจ้งขึ้นตต่มอีก อันดับแรกก็คืออาตมาจะยกในศิลธรรมนะศิลธรรมในแปลว่าอย่างนะัศิละในแปลว่าศีลก็คือความสะอาดนั่นเองนะความสะอาดหรือความดีงามความปกติส่วนธรรมนั้นก็คือธรรมศาสตร์หรือคําสร้างสอนของพระวิวกเจ้าหรือธรรมศาสตร์ที่พระวิวกเจ้านั้นได้ตัดสูงคนพบแล้วนํามาสร้างสอนพวประาทั้งลายนั่นเองฉะนั้นเมื่อมาประกอบเข้ากันจึงใส่คําว่าศิลธรรมแปลว่า ความสะอาดนะความงดงามขอ้อข้ออัดข้อทำที่ประพฤติปฏิบัติทำที่ปฏิบัติแล้วให้ทาคนเท่านั้นปกติเท่านั้นสะอาดสิธรทมนั้นมีความหมายคือข้อที่1น,นั้นคือความสะอาดทางกายและวาจานั่นเองนะความสะอาดทางกายทางวาจาคืออย่างใดคือประพฤติด,ดีทางกายนั้น3อย่างประพฤติดีทางวาจานั้น4อย่างประพฤติดีทางกายนั้นเป็นอย่างใดคือเป็นคนที่บ่ฆอกาบ่เวียดเบียนสัตว์ทั้งห้าย สองบลลักบเอาสิ่งของที่เจ้าของของบุได้ให้สามก็คือบลพูดพิในกรรมนี่คือความสะอาดทางกายและความสะอาดทางวาจ,จาสี่อย่างนั้นก็คือการเบาๆตัวนะเอินว่างดเว้นจากการเ้าตัวสองงดเว้นจากการเบาคำา,าสเสียหรือเสียดสีสามงดเว้นจากการเบาคำหยาบและคอที่สี่ก็คืองดเว้นจากการเบาโลเลเพื่อเจออย่างนี้นี่เอินว่าความสะอาดทางกายวาจาใ่เอินว่าศิลธรรมถ้าผู้ใดมีจุดนี้ก็เอินว่าศิลธรรมนั่นเอง สองคือการประพฤติดีทางกายวาจานะเมื่อกี้นี่คือความสะอาดก็เป็นการประพฤติดีนั่นแหละตอนต้นนี้ก็จะเอื่นว่าความประพฤติดีนะอื่นเน้นเข้าไปอีกก็คือต้องกระทาดีทางกายทางวาจาที่มีความสะอาดเป็นวัสุจริตนั่นเองแล้วข้อที่สามก็คือมีความปกติดีทางกายวาจาคือบวิปริตคือบวปรบรกระทําสิ่งที่มันพิษศีลธรรมนั่นเองข้อที่สี่เอื้นว่ามหาทานนั่นเองศีลธรรมนี้เอื้นว่าเป็นมหาทานกระแมน เป็นอภัยทานกระแมนก็คือมหาทานอย่างใดผู้จะบอกว่าก็ผู้ใดมีศีลน,นะซื่อว่าผู้นั้นแหละสวาเป็นผู้ที่มีอภัยทานอเวรทา,านอาภัยญาประชาทานแล้วเป็นผู้ที่บ่มีการพยาบาทบ่มีการเบียดเบียนและเป็นคนที่ให้อภัยเป็นคนบ่มีความจองเวรซึ่งกนและกันแล้วแล้วไพ่เวรมันจะมาเตะใส่นี่แหละจึงเรื่อว่าสิ้นธรรมเนี่ยคือการประพฤติดีงามและสิ้นธรรมนี่แหละเป็นธรรมที่นํามาซึ่งสันติสุขเป็นธรรมที่เท้เท่านั้นมีความสุข แม็นคนอมคางก็มีความสุขนั่นนะครอบครัวใดที่มีศีลมีธรรมนะครอบครัวนั้นจะมีความสุขนั่นเองจะบ่มีการทะเลาะว่แวงจะบ่มีปากเสียงกันจะบ่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกันจะบ่มีความใจหห้กันจะบ่มีการสิ่งดีสิ่งเด่นในครอบครัวในทรัพสมบัติอย่างทั้งหลายจะบ่มีเพราะว่าหยังเพราะแต่ละคนในมีศีลมีธรรมการกระทําที่เจะได้เขาไปตกในที่ตามนั้นเขาบ่ก้าเหตุในจุดนั้นเอิน่าเป็นคนตีพยามมีศีลมีธรรมหักศีลหักษาธรรมนั่นเองแล้วการแถมีศีลธรรมนี้ผนว่าจะได้อันนี้ทรงก็คือ อย่างน้อยก็ทําอิดก็คือเป็นผู้มีอายุยืนและมีโรคน้อย2ก็คือเป็นผู้ที่บัเสื่อมทัพย์นะสเป็นผู้ที่บัวกวนศัตรูสี่ก็คือเป็นคนที่ว้าขําไใดออกมาก็น่าเสื่อถือเป็นคํเว่าที่มีเสน่ห์นะเป็นคำว่าที่ม้วนหูออนวันข้อที่หคือเป็นคนบวิปริตนั่นเองนี่คืออันนี้ส่งของการมีศีลมีธรรมนึงและในอีกมุมหนึ่งผู้ใดมีศีลมีธรรมนี่เขาเอื่นว่าเขาจะเป็นที่หักนะเขาจะเป็นที่หักคนที่จะคบหาเขาเขาจะเป็นคนที่บั เกื้อเขินเป็นคนองอาจในการไปสู้กุ้มขนบริษัทใดก็ตามเขาจะเป็นคนถี่บ่ลงลืมทํากาละในเวลาตายแม้นจากโลกนี้ไปก่อไปสู่สุคตินี่ย่อนอย่างย้อนการที่เป็นคนดีปฏิบัติตามศีลตามธรรมนั่นเองออกตอนนย้ทั้งหลายข้อที่2ก็คือจริยธรรมธรรมที่ควรประพฤติเป็นไปเพื่อความดีงามเพื่อความสมัครคีกันเพื่อความป้องรองกันนะเพื่อความฮักคข่กันจริยธรรมนั้นมีอย่างใดนะ1ึ่งก็คือการเป็นผู้ให้รายกว่าหับ ถ้าผู้ใดเป็นคนที่ไฮไลท์ก็ฮับเอินว่าการแบ่งปันนะการแบ่งปันในที่นี้เนี่ยนะบ่แม่นจะแบ่งปันแต่วัตถุสิ่งของนั้นเท่านั้นก็แบ่งปันด้วยการที่มีวาจาอันม่วนหูแก่เขาประพฤติประโยชน์แก่เขาอันนี้กเกินว่าเป็นจริยธรรมมีการประพฤติดีงามทั้งกายวาจาใจอันนี้เป็นจริยธรรมเป็นคน,นที่เอือเฟือเพื่อแผ่ด้วยเหื่อด้วยแหงด้วยหอยยิ้มยัทั้งหลายเป็นคนที่แบ่งปันด้วยหอยยิ้มด้วยวาจาที่ม้วนหูยังทั้งหลายสิ่งเหล่านี้เอินว่าจริยธรรมนั่นเอง สองมีความละอายต่อบาปยานกลัวต่อบาปและก็ยานต่อพ้นที่มันจะตามมาเอินว่าฮิริและอตตปานั่นเองถ้าผู้ใดมีฮิริอตตปาเนี่ยชื่อว่าเป็นคนติ่ประพฤติธ,ธรรมที่ดีงามอย่างแน่นอนนั้นเอินว่าจริยธรรมเห็นว่าการกระทำบาปนั้นเป็นสิ่งที่ควรละอายและการกระทำบาปนั้นเป็นสิ่งที่ควรยานกลัวเป็นสิ่งที่น่ากลัวต่อพ้นที่มันจะตามมานะและข้อที่สคือเป็นผู้ที่มีอาชีพ ที่สุจริตนั่นเองคือการเลี้ยงชีวิตของตนนะนะเอินว่าสมมาอาซีวะนั้นถูกต้องนะก็คือเป็นผู้ที่มีการเลี้ยงชีวิตของตนแบบบ่ฟืดเครื่องลายบ่ฟุ่มเฟือยลายนะแล้วก็เป็นคนที่ฮู้จักลายไดลายครับนะฮู้จักการแดงปันเอื้อเฟื้อเผื่แพร่แล้วอาซีบเหล่านั้นบ่เป็นไปเพื่อเบียนเบียนตนเองบ่เป็นเบียนผู้อื่นและการกระทําที่เป็นผู้ที่มีความประพฤติตามจริยธรรมเป็นการประพฤติธรรมที่ดีงาม ทั้งกายวาจาและใจนั่นเองส่วนข้อที่สก็คือคุณธรรมนั่นเองคุณธรรมนี้คือทมที่เอาควรกระทําให้มีกับตนนะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเป็นคนดีนะถ้าผู้ใดมีคุณธรรมเขานั่นก็ซื่อว่าเป็นคนที่มีคนสมบัติที่ดนะีนั่นคืออย่างใดหนึ่งคือความขยันคนะวามดุมันขนยันขันแข็งนี่อ้นา่าคุณธรรมที่ดีผู้ใดมีความขยันมั่นเพียรนืนะ่องมว่าเป็นคุณธรรมของบัณฑิต เป็นคุณธรรมของนักปราศนะสองเป็นคนที่ประหยัดมัธยัติก็คือเป็นคนที่หู้จักเอื้นว่าเก็บในสิ่งที่ควรเก็บสละในสิ่งที่ควรสละนะบ่นแม่ยังก็จะเก็บเบิดมันยังก็เป็นคนขี้ทีขี้เหนียวนี่ก็บ่แเป็นคุณธรรมของคนดีลนะคุณธรรมของคนดีเนะี่ยก็ต่อเป็นคนที่เอ,อื้อเฟือเผื่อ,อแผ่นะเป็นคนที่แดงปัน่นเป็นคนที่เก็บออมทรัพย์แล้วก็แ่งปันเอื้นว่าแสวงเสวยแล้วก็สละ นี่เอิ้นว่าปัญญามัธยันแต่ก็หูจักเรียนสิวเตงให้เพียงพอสมดุลพอเพียงแก่ยรนะนั่นเองส่วนข้อที่3คือเป็นคนซื่อสัตย์นะเป็นคนซื่อสัตย์คือบ่ลำเอียงบ่มีอคติลำเอียงสีอย่างเป็นคนที่ยุติธรรมนั่นเองคือซื่อสัตย์อย่างใดก็คือบ่ลำเอียงพอหักบ่ลำเอียงพอสังบ่ลำเอียงพอโง่บ่ลำเอียงพอยาดเป็นคนที่ตัดสินอย่างตรงจริงนะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ทางกายทางวาจาทางใจว้าแทะเหตแทะนั่นเอง นี่คือคุณธรรมของคนดีประการที่3ข้อที่4ก็คือเป็นผู้มีวินัยดีก็คือวินัยดีที่นี่ก็คือหู้จักการจัดการเวลาหู้จักการทํางานที่ถูกต้องตามตรงตามเวลาเป็นคนทีเอิ้นว่าบ่บกพ้องในนาทีการงานของตนนั่นเองข้อที่หาก็คือเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะถ้าผู้ใดมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนี่ก็ซื่อว่าเป็นมุงคุณนั่นเองผู้นี้ได้กําลังสร้างสิ่งที่เป็นมุคลให้กันเอง การเอานมทำตนนี้เป็นมารยาทของผู้ดีเป็นคุณธรรมของผู้ดีส่วนข้อที่6ก็คือความสะอาดเป็นคนที่บอลอกลวงนะเป็นคนที่บอโอโกงเป็นคนที่มีความสะอาดทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจนะเป็นคนที่บอลับลลล่อลักษณะนี้ข้อที่7ก็คือเป็นผู้ที่มีความสมัครขี่ซึ่งกันและกันในมูขณะนี้เป็นธรรมของคนดีนะเปิ้นว่ามันประสมเนืองเนืองุสมพร้อมกันเลิกพร้อมกันเอันว่าเขารบย่ำเกรงผู้เป็นหัวหน้าผู้เป็นอาวุโส ถ้าเหาพยายามเฮ็ดน really ้ากันแต่ยังกมนมันะสมกันมันโคลมกันมันปรึกษากันนี่ก็อนจะเป็นไปเพื่อความสมัครีจกันในหมู่คนในหมู่บริษัทนั่นเองและข้อที่8ก็คือมีน้ําใจการที่มีน้ําใจเป็นคุณธรรมของคนดีคืออย่างไรคือเป็นคนที่ให้เป็นคนที่ให้ทานเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ส่งกันและกันเป็นคนที่อนุเคราะห์ส่งกันและกัน2ก็คือเป็นคนที่เ้าว่าจานเป็นที่หักแก่กันเบาว่าจ่าม่วนหู3ก็คือประพฤติประโยชน์แก่กันสักส่วนกัน ให้หู้จากการประพฤติปฏิบัติธรรมให้หู้จากการตั้งอยู่ในศีลนนธรรมนะส่วนข้อที่4ก็คือเป็นคนที่มีการประพฤติเสมอกันบ่ออวดบ่แขงกระด้างบ่หัวดือ้บอบ่ยกตนข่มผู้อื่นนี้แหละแดข้อเป็นคุณธรรมของคนดีเอิ้นว่าคุณธรรมฉะนั้นขฮาควรหู้เอาไว้ว่าการที่เป็นผู้มีคุณธรรมเนี่ยนมันดีอย่างนี้และเป็นธรรมที่เป็นไปเพื่อความเจริญนั่นเองส่วนข้อที่4คือประการสุดท้ายคืออริยธรรม อริยะเปว่าประเสริฐนะเอิ้นว่าธรรมของพอร,ริยเจ้าที่ประเสริฐนั่นเองแล้วเขาก็หูล้ลรวบอกว่าธรรมที่เป็นอริะอยะนั้นเป็นอย่างใดถ้าเฮาหู้ซินี่แล้วสามารถเป็นอริยะได้เลยบรรลุเป็นโซดาบันสกทาคามมอาณาคามีและอรหันได้เลยแต่ต้องหู้อย่างแจ่มแจ้งหู้ให้ที่ท่วนแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็นธรรมที่เป็นอริยะนั้นเป็นอย่างใดเมื่อนี้อตมาจะยกมาอยู่2แงแงมุมนั่นเองมวลที่1ก็คืออริยสัจสีมวลที่2คืออริยมรรคมีองค์8 เอามาเบื้องไหนอริยสัตว์สี่แดบสั้นๆเราเมืองว่าอริยสัตว์สี่เนี่ยผู้าได้ตัดเอาไว้ว่าเป็นธรรมที่พระองค์นั้นตัดสูดโดยปัญญานั่นคือความจริงอันประเสริฐคือทุกความจริงอันประเสริฐคือเหตุเกิดทุกความจริงประเสริฐคือความดับเบลเลอของทุกและความจริงอันประเสริฐคือทางดําเนินให้ถึงความดับบ่เลอของทุกนั่นเองและในที่นี้เนาะคาว่าทุกนั้นคือยอย่างใดก็คือความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความพัดภาคจากของฮักของชอบใจ การที่ได้มาแล้วจากไปการที่พบในสิ่งที่บุพอใจสิ่งเหล่านี้แหละเป็นทุกข์หรือว่าย่อเอิญว่าอุปทานคันทังหานนั่นแหละเป็นตัวทุกข์ความยึดมันถือมันในคันหานี้คือยึดมันในหูเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้เป็นตัวทุกข์นั่นเองลักษณะนี้นี่เอินว่าความจริงอันประเสริฐคือทุกข์แล้วความจริงอันประเสริฐคือเหตุใ้เกิดทุกข์นั้นคืออย่างไดนั่นคือตัณหาการมะตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหา คือตัณหาในกามตัณหาในความมีความเปลี่ยนตัณหาในความบ่มีบ่เป็นสิ่งเหล่านี้แหละเอิ่นว่าเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นะแล้วข้อที่3ถ้าเฮาอยากจะดับทุกข์ก็คือให้ดับที่ตัณหาทั้ง3นี้หามันไดเอิ้นว่าดับที่กามตัณหาความพอใจในกามดับในภาวะตัณหาตัณหาในความมีความเป็นดับในวิภาวะตัณหาคือความบ่มีบ่เปลี่ยนนั่นเองนะแล้วตันสุดท้ายคือทางดําเนินให้ถึงความดับบืเลยของทุกข์นั่นคือทางสายกลางหรือว่าเอีอยาหนึ่งอริยะอัตทางกีกมักคืออริยมรรคม นี่ก็คือโมที่สองที่อาตมาได้ยกขึ้นมานั่นเองก็คืออริยมรรคองค์8นะมันก็อยู่ในนึ่งในอริยสัจสี่ในเหื่อเอิว่าเป็นอริยะธรรมของความเป็นอริยะนั่นคือมีความเห็นถึกตองเหือเอิว่าสัมมาทิฏฐิสองสัมมาสังกัปปะคือความดําริตึกตอง 3. สัมมาวาจาการว่าวาจาที่ถึกตอง4คือสัมมากัรมตะการทําการงานถึกตอง 5. สัมมาอาชีวะการเรียนสิวิธิตึกตอง 6. สัมมาวายมะความพากเพลยนถึกตองเจ็ สัม,มาสติความนั้นึกตุกตองและข้อที่8ก็คือสัมมาสม,มาติคือความตั้งใจมันตุตองทั้ง8ดข้อนี้เอิ่นว่าเป็นอริยะอัตถังกิกรรมักคืออริยมรรคมีองค์8เป็นธรรมที่เป็นทางายกลางเป็นธรรมที่เป็นไปเพื่อความรุดพ้นใครปฏิบัติตามนี้เนี่ยนะสามารถเข้าถึงวิมุติได้เลยเอินว่าปฏิบัติเข้าถึงวิมุติเอน่ะรุดพ้นจากทุกทั้งปวงได้ทั้ง8ดข้อนี้ถ้าเอาคือว่ามันยากปฏิบัติแล้วมันยากก็ย่อยังเหลือ3าข้อถ้าพอได้เหต สามอนี้ใดก็่อว่าได้ปฏิบัติแล้วตามคุทาง8ดสายนี้นั่นคือสิลสมถิปัญญาคือ3ทางถ้าพู้ใดให้ตาม3มทางนี้ไดก็่สว่าเป็นผู้ปฏิบัติแล้วตามอริมังมีองค์ดถ้า3ทางได้เขาขึ้นว่ามัญญาก็ให้มาเจริญสมถะวิปัสสนะสองคอก็ได้คือความที่ปฏิบัติเพื่อความสงบกายสงบจิตแต่ก็เป็นไปเพื่อความเห็นแจ้งแทงตลอดสิธรรมทั้งปวงและถ้าขึ้นมาซ่องอย่างในงยังยากก็ย่อเข้ามาอย่างละสันสันนั้นเอิ่นว่าอาณาปนา,ปา,นาสติ คือการนั่งเบื้องลมหายใจเข้าลมหายใจออกหรือการปฏิบัติมีสติอยู่กับกายมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกนั่นเองถ้าผู้ใดเหตุแบบนี้ซื่อหวาได้ปฏิบัติแลว้วตามอริยธรรมนั่นเองเป็นธรรมของภาริยเจ้าสันมณนี้อาตมาได้ยกถึงธรรมที่เอื่นว่าศิลธรรมจริยธรรมคุณธรรมและอริยธรรมให้เราทั้งหลายได้สำรับฟังก็หวังว่าพวกเขาทั้งหลายจะเอาไปใครควรไปพิจารณาเพื่อให้เกิดสติกปัญญากับตนเอง แล้วพากันปฏิบัติตามธรรมเหล่านี้แล้วธรรมแต่อาตมาได้เอามากล่าวมาทั้งหมดนี่เนี่ยเอิ่นว่าเป็นธรรมของคนดีอ่าเป็นธรรมของคนดีเป็นธรรมของบัณฑิตเป็นธรรมของภูมิปัญญาเป็นธรรมของพญาเจ้าทั้งหลายเคยพากันประพฤติปฏิบัติมานะพากันก็ทำมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันและจะมีนานาคตนั่นเองฉะนั้นพวกเฮาทั้งหลายก็จงพากันประพฤติตามธรรมเหล่านี้เอิ่นว่าศีลธรรมจริยธรรมคุณธรรมและอารยธรรมให้มีกับตนแล้วเฮาจะมีความสุข และเขาก็จะเป็นผู้นึ่งที่เป็นบัณฑิตที่เป็นภารยจเจ้าทั้งหลายในอนาคตอันไกลในข้างหน้าขอเจริญพร